เหตุการณ์ที่คนร้ายตระเวนมอมยาคนไข้หลายรายในโรงพยาบาลต่างๆที่เป็นข่าวใหญ่ไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาสารที่คนร้ายใช้คือไซลาซีนที่ใช้ฉีดให้สัตว์ง่วงซึมเวลาที่ผ่าตัดใหญ่หรือต้องการขนย้ายสัตว์โดยคนร้ายจะผสมสารไซลาซีนใส่น้ำดื่มหรืออาหารเมื่อรับประทานเข้าไปก็จะหมดสติแล้วฉวยโอกาสชิงทรัพย์ขณะเดียวกันก็มีเหตุการณ์มอมยาในรถแท็กซี่เกิดขึ้นซึ่งเจ้าหน้าที่สงสัยว่าอาจเป็นสารในกลุ่มเดียวกันทำให้คณะกรรมการอาหารและยานำสารไซลาซีนมาพิจารณาว่าจะยกระดับการควบคุมหรือไม่
จากการที่มีการนำยาไซลาซีนซึ่งเป็นยากล่อมประสาทในสัตว์เนี่ยนะครับ มาใช้ในคนซึ่งทางตำรวจก็จับผู้ต้องหาได้แล้วเนี่ยครับ ทางคณะอนุกรรมการที่พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องยาสัตว์เนี่ยก็เคยมีมติว่าจะขอยกระดับยาในกลุ่มยากล่อมประสาทเนี่ยสี่กลุ่มนะครับ
คณะกรรมการอาหารและยาได้พิจารณาเห็นชอบยกระดับสารไซลาซีนจากยาอันตรายเป็นยาควบคุมพิเศษรวมทั้งสารอื่นด้วยอีกสามชนิดได้แก่ หนึ่ง กลุ่ม แอลฟา ทู Adrenergic Agonist ซึ่งมีสารไซลาซีนที่คนร้ายนำมาใช้มอมยา สอง คือกลุ่มเบนโซไดอาซีพีนเดริเวทีฟ สาม กลุ่มบิวไทโรฟีโนนเดริเวทีฟและ สี่ กลุ่มฟีโนไทอาซีนเดริเวทีฟ ทั้งนี้ยาทั้งสี่กลุ่มจัดเป็นยาสำหรับสัตว์ที่ออกฤทธิ์ต่อประสาทส่วนกลางและเมื่อยกระดับเป็นยาควบคุมพิเศษแล้วจะต้องมีใบสั่งจากสัตวแพทย์เท่านั้นจึงจะซื้อยาเหล่านี้ได้
ซึ่งเราก็เชื่อว่าจากการ ยกระดับเนี่ยจะสามารถทำให้การควบคุมยานี้เนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นและในขณะเดียวกัน คลินิกที่มีการ ใช้ยาเนี่ยก็จะต้องจัดทำ บันทึก เกี่ยวกับเรื่องของการรับจ่ายยาตัวนี้ไว้เพื่อที่ทางอย.จะสามารถเข้าไปตรวจได้
ถ้าฝ่าฝืนเจ้าของร้านขายยาหรือสถานพยาบาลสัตว์จะมีโทษปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทและหากผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการหรือเภสัชกรและสัตวแพทย์จำหน่ายยาโดยไม่มีใบสั่งจะมีโทษปรับ หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน บาทดังนั้นหลังจากออกมาตรการการยกระดับยาไซลาซีนจากยาอันตรายเป็นยาควบคุมพิเศษนอกจากทำให้สามารถตรวจสอบการซื้อขายได้แล้วก็จะทำให้กลุ่มมิจฉาชีพหาซื้อยาดังกล่าวได้ยากขึ้นด้วย เอกรักษ์นามวงศาถ่ายภาพ วนิดานาคีสัง ข่าวห้าหน้าหนึ่ง รายงาน